สวัสดีครับ พบกับ Cool KOM อีกแล้วนะครับ วันนี้ Cool KOM จะมาสอน เทคนิควิธีการอัปเดต Application บน Microsoft Store นะครับ ในแล็ปท็อปของเรานะครับ ด้านล่างนะครับ จะมี Microsoft Store ให้เราเปิดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นมุมบนขวานะครับ จะมีจุด สาม จุด คลิกเข้าไปเลยครับ เลือก option การดาวน์โหลดและอัปเดตนะครับ ถ้าภาษาอังกฤษก็จะเป็น Get Updates นะครับ กดเข้าไปจะมี Application ที่อยู่บนเครื่องของเรา นะครับ ที่ ยังไม่อัปเดต อ่า มันจะมี ปุ่มให้กด รับการอัปเดตนะครับ อ่า รอสักครู่ ความเร็วจะขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ การเชื่อมต่อ ก็รอสักครู่นะครับ อันนี้ที่เห็นคืออัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ อ่ะ มันจะมีสอง option ให้เลือกคือ อัปเดตทั้งหมดกับสามารถเลือกรายการได้นะครับ นั้นเราก็รอนะครับ ขึ้นอยู่กับ จำนวนของ Application ที่จะอัปเดตนะครับ อันนี้ก็กำลังจะเสร็จแล้วนะครับ อัปเดต อัปเดตเพื่อ ปรับปรุง Application ให้ทันสมัยนะครับ และ ลดการเกิดบั๊กนะครับ หรือตัวโปรแกรมที่ ทำให้ เครื่องนั้น Application นั้นไม่สามารถ รันหรือเกิดปัญหาชั่วขณะนะครับ อันนี้เสร็จแล้ว นะครับ นี่จะเป็น Application ที่อัปเดตไปแล้วนะครับ จะแจ้งวันเวลาอัปเดตไว้ นะครับ เราอาจจะตรวจสอบอีกครั้งเพื่อความแน่ใจนะครับ รับการอัปเดต เครื่องก็จะประมวลผลนะครับ ว่ามี Application ไหนอีกบ้างนะครับ แต่โดยปกติแล้วก็ถ้าอัปเดตเสร็จก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ คุณพร้อมเริ่มต้นแล้วนะ แอปและเกมที่คุณเชื่อถือทั้งหมดจาก Microsoft Store ได้รับการอัปเดตล่าสุดแล้วนะครับ เราสามารถกดกลับไปหน้าแรกได้นะครับ เรียบร้อยครับ วิธีง่ายๆนะครับ เทคนิคง่ายๆ สไตล์ Cool KOM ในการอัปเดต Application บน Microsoft Store บนเครื่องแล็ปท็อปหรือโน้ตบุ๊ก หรือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะของเรานะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ